อ่าตอนนี้ก็
เก็บทุ่งมาไงพี่กวาง
หมดแล้วไป
เก็บเดี๋ยวทุ่งไปปลิวในคลอง
ยอด
เก็บใส่
กูระวังตรงกลางไง
อืม
หมดหมดทุกสิ่งทุกอย่างเหลือแต่ข้าวเหนียวตอนนี้
<laughs> ทีแรกไม่มีใครทื่อเลยนะ จัด
พี่ท้อเราทุ่งใส่รวมกันแล้วอย่าเอาอย่าทิ้งสมบัติในคลอง
ไม่ดู ตัวเองไอ้หนังอยู่นั่งปะย่าอยู่
มัน
อืม เร็วๆค่อยเดี๋ยวจะไปทำมันจอบ
น้ำมันตื้น
น้ำลึกก็นอกแค่จะไรไหม
เอ้บอกถึงรีทอดพี่ถมไม่อร่อย อะไร มาตั้งนานแล้ว อะไร ตอนนี้ทอดพี่ถมบอ
ขึ้นมา
ตื้นเหรอ ยืนยังได้เลยใช่ไหม
ที่ลึกก็มันลึกที่ตื้นมันก็ตื้น
ตรงนี้ อารมณ์มากอารมณ์ดีมากเลย <laughs> ร้องเพลงตลอดเลย
ใส่รองเท้าดิ
เจ็บมันจะเป็นหินนะ
แต่มันนวดเท้าดิเราเข้าสปา จริงไง
มาเร็วเร็ว
ตรงนี้น้ำอาจจะเชี่ยวไหลแรงหน่อยเหมือนกันนะเนี่ย
พี่โอมาเร็วเขตอันตรายแล้ว
<laughs>
นี่ไง
ห้ามพื้นที่อันตรายเลยเหรอ
กอแพกอแพ นั่นในกอแพนั้นมา
แต่มันก็ไม่ลึกมากนะ
เอาลงใส่ไม้มันขวางพอ
โอ้ย
เหรอ
พี่โอกินไก่บ้างไงเนาะเหนื่อยแล้ว
น้ำมันตื้นโอ้ย โอ้ย
มาเร็วมาเร็ว
ไปต่อไปต่อไม่รอแล้วนะคะ เอา
<laughs>
ไป
เหมือนเหมือนปลาเนี่ยปลาปลาได้น้ำอ่ะ
ไปต่อไม่รอแล้วนะคะ
ปลาหนีน้ำอ่ะ
ไม่มีเบรกนะ
ไปรอข้างหน้า
เร็วเร็ววิ่งมาเร็วเร็ว
มันไม่ลึกแต่ตรงนี้น่าจะลึก
วิ่งมาเลย
ไม่ทันแล้ว
เออ
มันไม่ลึกหรอกแค่น้ำมันแรง
น้ำมันแรงเนาะ
โอ้ยเจ็บตีน เจ็บตีน
เกมกำลังเกม
โอ้ยมีแผลป่ะ
เอาทำไมไม่ให้ลงอ่ะ แต่ว่ามันอาจจะเจ็บเท้าก็ได้นะ
ตรงนี้น่าจะเป็น
เอง
เอ้าไม่รอไหมคะ
อ๋อตรงนี้เป็นหลวดเป็นนั่นถาวรแหลมซ้าย เป็นสะพานมาก่อนนั้นนึกก็ มันตัวเล็กตัวได้แทง
เออเราไม่รอไหมอ่ะ
โอ้โหอีกไกลแล้วเนี่ย
ฮะ
อีกไกล
เหรอ เขาจะเดินได้ไหม
นั่นน่ะเกาะเกาะแพมา
เป็นห่วงนะเนี่ย
มาเร็ว เลือกเดียวนะ
อ่ะดวงขอส่งลูกก่อนสิ
ฮะ ตรงนี้มันนั่นกาด้านเยอะ
นี่เกยตรงนี้ไม่ได้ดวง เกยตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
อยู่ไหมหยุดไหม
น้ำ <laughs> บ๊ายบาย ไปต่อมารอแล้วนะ
โอ้คุณไปถ่ายรูปบนโกหินนู้
อืมเนาะ
รอตรงนี้รอตรงนี้ รอตรงนี้เหรอ
เนี่ยพวกไอ้น้ำโป้งน้ำปลาไหมอ่ะ
ดีนะแวงว่ายน้ำเป็นอ่ะ
รอตรงนี้ก่อน เพราะตรงนู้นมันเป็นเที่ยว น้องระวังงานสองคนนะ อาไปนั่งบนกอไม้ดิถ่ายรูปสวยเป็น
เฮ้ย
เป็นนางไพร
ไม่เอาหรอก ให้ลงหรอก
มาเร็ว รออยู่
โอ้ยตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ น้ำแรงมาก
เออ
อย่าลงนั่งโบ๊ทนะ ขึ้นมาก่อน
อ่าอ่าถ่ายรูปกับเขาหน่อย
แป๊บหนึ่งนะคะ